ลูกค้าทั่วไปต่างรู้สึกพึงพอใจและมั่นใจในบริการเติมเงินมือถือที่ตู้บุญเติม หลังจากลองใช้บริการเพียงครั้งแรกเท่านั้น บุญเติมจึงเพิ่มบริการอื่น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายที่มากขึ้นสำหรับลูกค้า เช่น ซื้อบัตรพรีเพดบัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ และชำระเงินค่าสาธารณูปโภค
True Money เนี่ยได้ร่วมมือกับทางตู้บุญเติมเพราะเราเล็งเห็นความสะดวกของลูกค้านะครับโดยการที่ทำให้ลูกค้าที่ใช้บริการ True Move นะครับลูกค้าที่ใช้บริการ True Life Review หรือจานแดงนะครับรวมถึงลูกค้า True Money เนี่ยสามารถที่จะเดินไปหาตู้บุญเติม แล้วก็สามารถดำเนินรายการหรือทำรายการต่างๆที่เขาต้องการเช่นเติมเงินหรือชำระค่าบริการนะครับที่ตู้บุญเติมได้ทันทีนะครับในสิ้นปีนี้เราจะเปิดบริการหนึ่งที่เรียกว่าการขายรหัสบัตรนะครับอิเล็กทรอนิกส์ที่ตู้บุญเติมเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็จะยิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่ใช้รหัสบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ
สำหรับทุกท่านนะคะที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ น้องๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ที่ต้องการไปศึกษาต่อต่างประเทศ ยังไงฝากบัตรโทรศัพท์โทรดี 5 in 1 ใบนี้นะคะ ไว้เป็นเพื่อนเดินทาง เพิ่มความสะดวกทุกการติดต่อสื่อสารทุกการเดินทางทั่วโลกของคุณนะคะ สามารถซื้อได้ที่ตู้บุญเติมทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ โดยมีหน่วยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาท จนถึง 1,000 บาทนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าโทรดีนะคะ สามารถซื้อผ่านตู้บุญเติมนะคะ จะได้รับวงเงินเพิ่มสูงสุด 10%เลยนะคะ เฉพาะเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ
ลูกค้ากว่าล้านรายทำรายการที่ตู้บุญเติม โดยเป็นลูกค้าประจำที่มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง และอีกส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ได้รับการแนะนำจากลูกค้าเดิมของบุญเติม ด้วยโปรโมชั่นและบริการหลากหลายที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าทำให้บุญเติมคือผู้นำในตลาดผู้ให้บริการออนไลน์ในปัจจุบัน สนับสนุนโดยบริษัทฟอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน